สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าแกนนำคปท.ฝากถึงโอ๊คอายกฎหมายบ้างก็ดีนะยังกล้าใช้กระบวนการยุติธรรมอีกหรือ เนื้อหาใจความนะครับนายพิชิตชัยมงคลซึ่งเป็นแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย พิชิตได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook บอกว่า ถึงโอ๊คพานทองแท้ ที่จะเตรียมเช็คบิลตามไล่ฟ้องคนปล่อย fake news เรื่องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยดีเลยครับ ดีเลยครับสังคมเขาก็ต้องการความจริงเช่นกันนะครับเขาอยากจะรู้ความจริงมานานแล้วว่าพ่อคุณเนี่ยป่วยด้วยโรคอะไร fake news ที่ออกมาส่วนใหญ่ออกมาจากราชทัณฑ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทั้งนั้นแหละครับโอ๊คกล้าไปฟ้องไหมล่ะครับ พ่อคุณเนี่ยทำลายกระบวนการยุติธรรมคุณยังกล้าอีกเหรอที่จะใช้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมาปิดปากคนอื่นเขา อายกฎหมายบ้างก็ดีนะโอ๊คนะ